ญัตติที่เกี่ยวข้องกับขบวนเสด็จสิ่งที่เกี่ยวข้องกับขบวนเสด็จไม่ใช่แค่การอารักขาครับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับขบวนเสด็จคือที่มาว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรและหลังจากเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นและเราจะป้องกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นได้อย่างไรผมย้ำอีกครั้งท่านท่านประธานครับรัฐสภาคือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่เราจะต้องมาคุยเรื่องความเห็นต่างของคนในสังคมและหาทางออกร่วมกันนี่ไม่ใช่การทะเลาะครับนี่คือการเห็นต่างกันแล้วเราก็มาคุยว่าเราจะจัดการกับความเห็นต่างที่เกิดขึ้นในสังคมนี้อย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นเดิมขึ้นอีกในอนาคตหากพูดกันได้อย่างเดียวท่านประธานปล่อยให้ฝั่งรัฐบาลลุกขึ้นมาด่าคนว่าหนักแผ่นดินได้แต่ฝั่งผมไม่สามารถหาทางออกได้ว่าเอ๊ะแล้วเราจะอยู่ร่วมกันด้วยความคิดที่แตกต่างในสังคมได้อย่างไรผมว่านี่รัฐสภามันจะไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปครับผมขอร้องนะครับผมขอร้องเพื่อนสมาชิกนะครับเราอดทนกันร่วมกันครับอดทนอดกลั้นกันร่วมกันเมื่อสักครู่นี้ผมไม่ประท้วงนะครับอยู่ๆลุกขึ้นมาด่าประชาชนว่าหนักแผ่นดินเนี่ยผมก็อดทนอดกลั้นในการฟังนะครับผมก็เข้าใจความรู้สึกว่าทุกคนก็มีความรู้สึกเช่นกันเรามารับฟังแล้วพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะครับท่านประธานผมขอร้องครับให้วันนี้เป็นไปอย่างราบรื่นครับท่านประธานขอบคุณครับ